หนิง ปณิตาทิ้งตำแหน่งสะใภ้ตลาดยอมเซ็นใบหย่าให้สามีแล้ว กลายเป็นประเด็นร้อนมาทั้งสัปดาห์กับกรณีเรื่องความสัมพันธ์ของจินจรินกับหนิง ปณิตา ที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่ามีปัญหากันจริง แต่อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยและเคลียร์กันอยู่ และกำลังเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของความสัมพันธ์เลยทีเดียวสำหรับหนิง ปณิตาและจินจรินธรรมวัฒนะ ที่ล่าสุด ก็เหมือนจะมีสองสัญญาณไม่ค่อยดีในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ที่ดูแล้วอาจจะบ่งบอกว่าตอนนี้หนิงอาจจะเลิกรากับจินไปแล้ว โดยก่อนหน้านี้รายการที่เตรียมออกอากาศในวันที่ 24 เมษายนนี้ หนิง ปณิตาได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรักกับจินจริน ช่วงหนึ่งว่า เรื่องที่หนิงโพสต์เรื่องที่จินจูงมือผู้หญิงในสนามบิน และบอกว่าจินไปกับเพื่อนร่วมงานนั้น ช่วงนั้นเป็นวันหยุดสงกรานต์ ตนได้ใช้เวลาทั้งหมดกับลูก อีกอย่างคือตนเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แต่คนรู้เบอร์ใหม่ตนเยอะมาก จนคิดว่าเขาไปเอาเบอร์ตนมาจากไหน ตนอยากอยู่กับลูก ถ้าติดต่อตนไม่ได้ก็มีคนส่งข้อความเข้า และทุกช่องทางโซเชียล และตนก็เลยโพสต์ข้อความออกไปแบบนั้น ตนไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่าที่รู้ คนเรามีเวลาเรื่องสภาพจิตใจก็ไม่ได้ดี แต่หมดเวลาอ่อนแอแล้ว ตนขอเวลาอีกนิดเดียว ถึงเวลาที่ตนต้องออกมาชี้แจงอะไรหลายเรื่องทีเดียว ตนเก็บมาเป็นปีแล้ว และยิ่งมีข่าวไปเรื่อยๆ เรื่องบางเรื่องมันตัดสินใจช้าๆ แบบมีสติ และตัดสินใจแล้วก็คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว วันที่แย่ที่สุดเราจะรู้ว่าใครรักเราที่สุด โดยล่าสุดในทางรายการช่องวันได้มีการเปิดเผยว่าหนิง ปณิตาพร้อมออกมาเปิดใจเรื่องนี้แล้ว ในวันจันทร์ที่ 24 เมษายน ถึงปัญหาเรื่องครอบครัว จะสรุปเป็นอย่างไรหย่าหรือไม่หย่าต้องรอติดตามกัน พร้อมกันนี้พิธีกรสาวเบ้นพรชิตายังขอให้ผู้ชมเป็นกำลังใจให้พี่หนิงด้วย นอกจากนี้ในตัวอย่างรายการเทปพิเศษ ที่มีหนิง ปณิตาเป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้ โดยมีบางช่วงบางตอนหนิงได้พูดว่า จุดตั้งต้นหนิงไม่ได้ผิด แต่จุดจบหนิงเป็นคนผิดทุกครั้ง โดยทางธัญญาได้ถามว่าถ้าเกิดเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่น โดยที่เรายังอยู่ในสถานะที่เป็นภรรยา อันนี้หนิงรับได้ มีประเด็นมือที่3เข้ามาในครอบครัว ก็มีประโยคที่หนิงเล่าว่า หนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้ คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้คือลูก หนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้ฟัง นอกจากนี้ในรายการยังมีคำถามว่าหนิงอยากหย่าไหม ก่อนจะตัดไปที่หนิงพูดว่า หนิงเหนื่อย หนิงห่วงอย่างเดียว แค่นิรินทร์ และยังมีตัวอย่างมีคำถามว่าเลิกหรือไม่เลิก ก็มีคำพูดของหนิงว่า ต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก และล่าสุดเมื่อลองไปส่องในอินสตาแกรมของหนิง ปณิตา พบว่าตอนนี้หนิงได้เลิกติดตามจินจรินไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแทบจะเป็นสองสัญญาณที่บ่งบอกชัดเจนว่า จากนี้ความรักของหนิงและจินอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป